สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีพระเครื่องอยู่ทั้งหมดสามรายการด้วยกัน นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะมาชมพระเครื่องนะครับ เรามาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามีพระอยู่ทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ มาดูรายการแรกก่อนนะครับเพื่อนๆ เป็นกริ่ง ราชาฤกษ์เจ้าคุณศรีประหยัดนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด นะ เป็นพิมพ์แต่งนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวชมรายละเอียดกันสักนิดนะครับเพื่อนๆครับ พระสวยดูง่ายครับเพื่อนๆครับ พระสวยดูง่าย นะ นี่ฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ ชอบพระกิ่งนะครับ แนะนำองค์นี้นะครับ กิ่งราชาฤกษ์เจ้าคุณศรีประหยัดนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ การันตีความแท้อีกแล้วนะครับ มาดูองค์ที่สองครับ มาดูองค์ที่สองครับเพื่อนๆครับ องค์ที่สองนี่จะเป็นพระคงลำพูนนะครับ กุใหม่นะครับ นี่ฮะ พระคงลำพูนนะครับ ตำรับ เดิมๆแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เนื้อสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ เป็นพระกุนะครับ มาดูรายการที่สามครับเพื่อนๆครับ เป็นเหรียญนักกล้ามท่านเจ้าคุณนอ นะครับ วัดเทพศิรินทร์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งสาม บล็อกนิยมนะครับ นะ นะ องค์นี้สวยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ นะเดี๋ยวปัดไฟหน่อยนะครับ ค่อยๆชมนะครับเพื่อนๆครับ การันตีความแท้นะครับเพื่อนๆครับ นะครับ เหรียญที่สามนะครับเป็น เหรียญนักกล้ามท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับปีสองห้าหนึ่งสาม นะครับ สวยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อแสบคนนครได้ครับวันนี้สวัสดีครับ